นี่คือแม่มดที่เก่งที่สุดในโลก แต่ดันเป็นโรคกลัวสังคมขั้นรุนแรง เธอชื่อโมนิก้าเอเวอเรตต์หรือในนามแม่มดไร้เสียงหนึ่งในเจ็ดยอดนักปราชญ์เธอใช้เวทมนต์ได้โดยไม่ต้องร่าย ในอดีต เธอเคยหยุดกองทัพมังกร และร่ายคำสาปปิดตายทั้งป่า แต่ในชีวิตจริง เธอคือสาวขี้อายที่คุยกับคนอื่นผ่านกระดาษ แค่สบตาก็ตัวสั่นแล้ว วันหนึ่งเธอถูกหัวหน้านักเวทเรียกตัวไปรับภารกิจลับสุดยอด เป้าหมายคือเจ้าชายลำดับที่ 2 เฟลิกซ์ที่กำลังถูกองค์กรลึกลับตามล่า สภาต้องการนักเวทที่เก่งที่สุด และต้องเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักหน้า หวยเลยมาออกที่โมนิก้า เธอต้องปลอมตัวเป็นโมนิก้านอร์ตันเข้าไปเป็นคนรับใช้และบอดี้การ์ดลับๆ คนกลัวคนต้องไปรับใช้เจ้าชาย แถมห้ามใช้เวทมนต์ให้ใครเห็นเด็ดขาด แต่พอไปถึงนักฆ่าก็บุกมาทันที โมนิก้าอยากวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ภารกิจต้องมาก่อน เธอแกล้งทำเป็นสะดุด แล้วใช้เวทไร้เสียง สร้างกรอบป้องกัน รอดหวุดหวิด แต่เจ้าชายเฟลิกซ์ผู้ไม่โง่จ้องเธอเขม็ง เมื่อกี้เธอทำอะไร ภารกิจลับแตกตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ